สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ หญ้าเหลือตรงไหนบอกผมได้ครับ นี่ ใครไม่กินผมกินครับ นี่ครับดูเลยครับ วัวครับ นี่เขาไม่กินละ ควายจัดการต่อครับ เรียบครับ กินดีด้วยนะ กินสะอาดสะอ้านครับ หมดจด เพิ่งออกจากในห้วยมา ก็จะมีขี้โคลนเต็มตัวครับ มาคาราบาวมาเร็ว มามา เร็ว มาครับ หลบไปหน่อย ใครกินช้าครับ ใครกินช้า โดนครับ อืม เห็นไหมครับ ผมไม่ได้โม้นะ นี่ดูเลย หญ้าที่วัวไม่กินครับ วัวเหยียบ วัวย่ำ มันก็คือหญ้าดีๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเขาจะหากินหมดแหละ หยุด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  เอาไปแย่งวัวกินอีกละ ไม่ทันแล้วครับ แตกกระเจิงแน่ วัวยังกินอยู่ วัวกินช้าครับ ไปแล้ว ไม่ทันแล้วครับ วัวจะโตเร็วกว่าครับ โตเร็วกว่าวัวกว่าควาย เฮ้ย แต่ดูแล้วเจ้า คาราบาวนี่หุ่นนี่พอๆกับวันดีเลยครับ วันดีเกิดก่อนนะ เกิดก่อนหลายเดือนด้วย ตายแล้วครับ แตกกระเจิงครับอย่างนี้ เฮ้ย ข้างหลังเป็นสายหืนครับ สายหืน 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 เห็นควายไหมครับ สายหืน นี่ครับ ธรรมชาติของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นลึงครับ เขาเรียกว่าเล่นลึง ธรรมดาของวัวตัวผู้พ่อพันธุ์ครับ ถุงทองไม่ได้กินกับเขาแล้วครับ ถุงทองโดนกีดกันครับ กีดกันจากแม่หนุนนี่แหละ แม่หนุนนี่เขายาวครับดุ นิสัย ถือว่าพอใช้ได้ครับ แต่คาราบาวนี่นิสัยดีครับ รักถุงทองมากเลย เดี๋ยวสักพักฝนก็คงจะตกแล้วครับ จะเก็บวัวเข้าคอกก่อนนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นฝน แบบตกแล้วหนาวครับ ดูเมฆมันเลื่อนจากทางเหนือลงครับ ไม่ใช่ มรสุมครับ ดู วัดจากยอดไผ่ครับ ดูก้อนเมฆ มันจะเคลื่อนลงครับ เมฆดำทีเดียว เก็บวัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ